สิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตา
พี่
ราชเส
เรียกกล่องช่วงนะต้องใส่อีกเหรอ
มา นาเขเต
เดี๋ยว
สมันตา
เต้า เพราะว่าจะมีขนมมีอะไรด้วยนี่
สัต ตโย ชนะสตสหัส
ไว้นี่ไว้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สา นิ ธัมมชาล ปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ
ว้าว
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตา
เอาใส่ให้เราแล้วก็
ราชเสมานาเขเต
ใส่เราแล้วไปให้เราต้ม
สมันตา
มันบ่มี
สัตโย ชนะสตสหัสสา
มีแต่ผ่านไง
นิ
แก้ออกอยู่ไหน
ปัจเจกา
ผ่านบักไงไปแก้โฟมออกเอาอยู่นี่เนาะ
พุทธ ชา ลาปริเขเต
แก้แปลมาใส่ไปผ่านไงแม่พันเนาะ
รัก ขันตุ สุรักขันต
แก้โฟมออกลักอยู่ข้างเพียง
ุ